ลูกเสือทุกคนลูกเสือไม่ใช่ยุวกาชาด นะครับไม่ต้องกรี๊ดนะครับไม่ต้องกรี๊ดจะกรี๊ดไปไหน นะครับลูกเสือ แต่อ้าวนี่ลูกเสือมาอันนี้น้องลูกเสือมา อันนี้ยุวกาชาดใช่ไหมอันนี้น้องลูกเสือมางงเลยงงเลยงงเลยอ้าว สลับร่างสร้างรัก น้องรู้จักไหมครับว่างูอะไร เอาไม่รู้จักตายแล้วจับเลย เกิดเป็นงูเห่าทำไงเนี่ยยุ่งเลยแต่อันนี้ไม่อันตรายนะครับเราเซฟแล้ว ถ้าไม่งั้นไม่คงไม่กล้ามาให้จับนะครับ เอาจะกรีดไปไหน จะกรีดไปไหนจะกรีดไปไหน เอาคนนี้ไม่เอาเอาไปให้เขาหน่อยจัดให้หน่อยจัดให้หน่อยจัดให้หน่อย จัดให้หน่อยจัดให้หน่อย น้องเขาอยากเจอตายแล้วเพื่อนตาย เพื่อนตาย